สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการถอดใส่ Carbon Filter นะครับ ของเครื่องดูดควัน Franke รุ่น FTC 632L GRXS ครับ นี่คือตัวอย่างของ Carbon Filter นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ เรามาดูวิธีการถอดกันครับ ขั้นตอนแรกให้ถอดตะแกรงของเครื่องดูดควันออกก่อนนะครับ ดึงรางสไลด์ขึ้นมา เราจะเห็นนะครับคาร์บอนนะครับจะติดอยู่กับข้างมอเตอร์ จะใช้ 2 ชิ้นนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายและฝั่งขวา วิธีการถอดนะครับ ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาออกมานะครับ คาร์บอนจะหลุดออกมา อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับ ในวงกลมสีแดง โอเค ประโยชน์ของคาร์บอนนะครับ มีไว้สำหรับกรองกลิ่นนะครับ เวลาที่เราติดตั้งเป็นลักษณะหมุนเวียนนะครับ ไม่ได้ต่อออกภายนอก ส่วนวิธีการใส่นะครับผม มันจะมีจุดสังเกตนะครับ ตรงตำแหน่ง mark ที่วงกลมไว้ ที่คาร์บอนนะครับ ก็จะมีเช่นกัน เวลาใส่นะครับ ใส่ให้มันตรงตำแหน่งกันแค่นั้นเองครับ ดันเข้าไปตำแหน่งเดิมแล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันครับ ใส่ตะแกรงอลูมิเนียมของเครื่องดูดควันคืนกลับครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการถอดใส่ Carbon Filter หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคน ขอบคุณครับ